อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะคะคาบนี้นะคะก็เป็นคาบของรายวิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตอนที่ 2 กันนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ซึ่งเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความจุหรือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เท่ากับความกว้างนะคะ แล้วก็คูณความยาว แล้วก็คูณความสูงใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องนี้ได้นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆอ่านตามพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ แผ่นปูทางเดินแผ่นหนึ่งที่มีลักษณะและขนาดดังรูป มีปริมาตร 1,200 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าเททรายลงในช่องว่างนะคะ ให้เต็มพอดี ต้องใช้ทรายเนี่ย 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร แผ่นปูทางเดินนี้นะคะ หนาเท่าใดนะคะ แปลว่าเด็กๆเห็นภาพแล้วหรือยังคะว่าแผ่นปูทางเดินนี้นะคะ ก็จะมีช่องว่างด้วยกันนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณครูเนี่ยนำทรายนะคะ 300 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย แปลว่าแผ่นปูทางเดินนี้หนาเท่าใด เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ วิธีคิดนะคะก็คือนำปริมาตรของทรายรวมกับปริมาตรของแผ่นปูทางเดิน จะได้ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้างนะคะ 15 เซนติเมตร และก็ยาวนะคะ 20 เซนติเมตร จากนั้นนะคะเราก็จะหาความหนาของแผ่นปูทางเดินนี้ โดยนำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยหารด้วยพื้นที่ฐานนั่นเองค่ะ วิธีการทำนะคะ แผ่นปูทางเดินเนี่ยก็คือมีปริมาตร 1,200 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทรายมีปริมาตร 300 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เมื่อเททรายลงในช่องว่างของแผ่นปูทางเดินให้เต็มนะคะ จะได้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้คือช่องว่างนะคะ ซึ่งมีปริมาตร 1,200 นะคะ แล้วก็บวกกับ 300 ก็มีค่าเท่ากับ 1,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็คือจะมีความกว้าง 15 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาวเนี่ย 20 เซนติเมตร แสดงว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ก็คือจะมีพื้นที่ฐานนะคะ ก็คือ 15 คูณ 20 ซึ่ง 15 คูณ 20 หมายถึงว่าเอา 15 คูณ 2 ก่อนใช่ไหมคะ ซึ่ง 15 คูณ 2 2 คูณ 5 เท่ากับ 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ แล้วก็ 2 คูณ 1 เท่ากับ 2 บวก 1 เป็น 3 นะคะ แล้วก็เราเก็บ 0 1 ตัวก็จะได้มีค่าเท่ากับ 300 ตารางเซนติเมตรนะคะ เนื่องจากอะไรคะ ความสูงเนี่ยเท่ากับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ หารด้วยพื้นที่ฐาน อันนี้ก็คือเด็กๆต้องจำนะคะว่าความสูงเท่ากับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหารด้วยพื้นที่ฐาน อันนี้คือต้องจำนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะก็คือความสูงนะคะเท่ากับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหารพื้นที่ฐาน ดังนั้นนะคะ แผ่นปูทางเดินนะคะ หนา 1,500 อันนี้ก็คือปริมาตรที่เขารวมนะคะ หารด้วย 300 นะคะ เนื่องจาก 1,500 นะคะ หารด้วย 300 สามารถอยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ ก็ตัดศูนย์ข้างล่าง 2 ตัวข้างบนก็ 2 ตัวนะคะ วิธีการตัดตัวเลขนะคะ ก็คือตัดศูนย์ที่บนกับล่างเนี่ยจำนวนเท่ากันนะคะ ก็จะได้เศษ 15 ส่วน 3 ซึ่ง 3 1 3 นะคะ 3 5 15 แปลว่านะคะ แผ่นปูทางเดินนะคะ หนาเนี่ย 5 เซนติเมตรด้วยกันนะคะ แปลว่าในสิ่งที่เรารู้แล้วนะคะ ว่าแผ่นปูทางเดินเนี่ยก็จะมีความหนานะคะ ก็คือ 5 เซนติเมตรนะคะ เนื่องจากการเรียนโจทย์ปัญหานะคะ เราสามารถที่จะรู้ได้ว่า นะคะ การหาความจุหรือปริมาตรเนี่ยเท่ากับความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงนะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความสูงนะคะ เท่ากับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหารด้วยพื้นที่ฐานนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้อง เราต้องจำแล้วก็เราต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาแล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนี้คืออะไรนะคะ แล้วก็แสดงวิธีการหาคำตอบเป็นทีละขั้นตอนตามคณิตศาสตร์นะคะ ดังนั้นการหาคำนวณตัวเลขนะคะ ตัดตัวเลขที่ไงคะ เมื่อเราถ้ามีศูนย์หลายตัวข้างท้ายเนี่ย ตัดบนตัดล่างต้องตัดเท่ากันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะหาคำตอบนั่นเองนะคะ ซึ่งการหารนี้เราก็สามารถอยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ โอเคนะคะ ก็คือวันนี้นะคะก็เป็นการแสดงโจทย์ปัญหาเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการหาปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ฝึกความเข้าใจและก็มีทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาและสามารถที่จะวิเคราะห์โจทย์ได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้า อย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่ผ่านมา เพื่อให้เด็กๆมีพื้นฐานและก็มีความรู้ และก็สามารถที่จะแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างง่ายดาย และก็ฝึกความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ วัสสลาม